นี่คือรางวัลลูกเจี๊ยบสำหรับเดือนนี้ครับ ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด ถึงวันนี้ก็คือ สามสิบ ตัวนะครับ ในเดือนนี้นะฮะ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและสิ่งที่ผมได้พูดมา อย่างเสมอว่า หนทางที่รอดและหนทางที่มั่นคง คือเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้พระราชทานแนวทางเอาไว้ให้ ซึ่งบัดนี้ ในภาวะของการวิกฤต ของโรคภัย ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนหลายๆคนกำลังวิตกหวาดหวั่นว่า จะมีงานทำหรือไม่ นะหลายๆคนกำลังหวาดวิตกว่า จะถูกลดเงินเดือน เพราะ กิจการห้างร้านต่างๆก็ ปิด กิจการชั่วคราวนะครับ เพื่อเพื่อที่จะ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับ หลายๆคนนะครับ ที่ ถือโอกาสกลับบ้านนะครับไปใช้ชีวิต ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมในหลวงรัชกาลที่สิบรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นทางรอดนะอย่างผมเองนะวันนี้นะครับ ถือว่าผมอยู่ได้อย่างสบายๆไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนอะไร นะครับกับอาหารการกินนะครับ นะครับอาหารนี่ไม่ต้องกลัวนะสองปีนี้อยู่ได้สบายๆเฉพาะไก่อย่างเดียวนะครับนะฮะ แล้วก็ผักปลาอาหารผลไม้ต่างๆก็มีครบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้โอกาสเนี้ยไปทำเกษตรตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งรัฐบาลเองก็มีแนวนโยบายที่จะสนับสนุนส่งเสริมอยู่ นะครับไม่ว่าเกษตรอินทรีย์ห้าล้านไร่ เพื่อที่จะวางเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ เกษตรอินทรีย์ห้าล้านไร่นะครับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับตามแนวทางเลยซึ่งนั่นคือแนวทางที่รอดเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ ที่หลายคนกำลังหวั่นวิตกอยู่ นะครับกลับบ้านเราเลยครับมาสร้างเศรษฐกิจใหม่ นะครับ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วสร้างครัวโลกให้บังเกิดขึ้นเป็นจริง นะครับไม่มีนักการเมืองคนไหนครับที่จะช่วยเหลือเราได้ดีกว่า นะครับ รัฐบาลลุงตู่นะครับผมยืนยันนะครับ ตอนนี้ตลาด ก็มีตลาดประชารัฐนะครับหลายๆที่ นะครับหรือหลายๆตลาดที่รัฐบาลพยายาม หาให้จัดให้นะครับแม้แต่โรงพยาบาลของรัฐ ซึ่ง ขณะนี้ ยังขาด นะยังไม่พอไม่เพียงพอกับความต้องการของโรงพยาบาลของรัฐนะครับโดยเฉพาะ พืชผักผลไม้ที่ปลอดสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรา นะครับถือโอกาสนี้กลับบ้านเรา แล้วมาสร้างเศรษฐกิจใหม่กันความมั่นคงจะมาหาเราอย่างแน่นอนครับ ผมมีเดือนนี้นี่คือรางวัลผม นะครับ ทั้งหมดนี้ครับเดือนนี้นี่คือมูลค่าที่จะเพิ่มขึ้นในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าคือ หกพัน บาท เดือนหนึ่งผมมีเงินสะสมจากลูกไก่ เดือนละ หกพัน บาท เงินเก็บนะฮะ นี่คือเงินเก็บครับ เดือนละ หกพัน บาท ผมว่ามันดีกว่าที่เราต้องทำงาน นะครับ เพราะว่าหลายๆคนซึ่งเป็นคนจำนวนมาก นะครับ ที่เป็นมนุษย์เงินเดือน สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย แล้วทำทำงานไปพอวันหนึ่งที่เราหมดแรงนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ต่างกับหมาล่าเนื้อ ผมคนหนึ่งที่เคยเป็นหมาล่าเนื้อมาก่อน แล้วซึ่งวันหนึ่งผมก็ประจักษ์แก่ว่า สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้น มัน ไม่ต่างกับหมาล่าเนื้อที่เรามีแรงทำอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็ทำรายได้เข้าบริษัทล้านกว่าบาท แต่ เจ้าของกิจการนะครับ เจ้านายก็เรียกผมไปคุยว่า ผมน่าจะมีความสามารถ ที่มากกว่านี้และน่าจะทำเงินได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นยอด ยอดเงินนะครับ ยอดจำหน่ายสินค้าของผมเนี่ยสูงสุดของบริษัทแล้ว แต่ทางเจ้านายบอกว่าคุณน่าจะทำได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ย มนุษย์เราเนี่ย ความโลภของเจ้าของธุรกิจมันไม่มีที่สิ้นสุด ผมก็เลยทิ้งหัวโขนเนี่ย เน็กไทสองร้อยกว่าเส้นผมแจกหมดเลยนะครับ เสื้อสูทแจ็คเก็ตมี สามสี่ ตัว เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่งฉันก็เคยยืนอยู่ณจุดจุดหนึ่งที่พูด นะครับ ให้พนักงานในบริษัทฟัง นะครับ ถึงแนวทางของการประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่แล้ววันนี้ผมไปจักแล้วว่าสิ่งที่มั่นคงที่สุดคือ การใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานแนวทางไว้ให้ครับ ก็โอกาสนี้ก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับ